กิจกรรมส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐและเอกชน นัดพบโคเพลเมนต์จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีงบประมาณ 2564 ตามมาตรการเศรษฐกิจระยะเร่งด่วนเพื่อลดผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาเพื่อส่งเสริมการจ้างงานใหม่โดยเฉพาะให้ผู้จบการศึกษาใหม่ควบคู่ไปกับการรักษาการจ้างงานภายในประเทศ ซึ่งสำนักงานจัดหางานจังหวัดอุบลราชธานีจัดขึ้น เพื่อช่วยเหลือนายจ้างสถานประกอบการให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง และผู้จบการศึกษาใหม่ได้มีงานทำ โดยการสนับสนุนให้นายจ้างสถานประกอบการจ้างงานผู้จบการศึกษาใหม่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ถึงปริญญาตรีทั้งสิ้น 260,000 คนสำหรับบัณฑิตจบใหม่มีความประสงค์จะเข้าสมัครร่วมโครงการ สอบถามรายละเอียดและลงทะเบียนได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุบลราชธานีในวันและเวลาราชการ วันที่ 4 ธันวาคม 2563 ขอเชิญชาวอุบลราชธานีรวมน้ำใจให้กาชาด ณ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ชมรมเปตองอินทรีทัพฟ้าอุบลราชธานีสมาชิกสมาคมเปตองแห่งประเทศไทยจัดการแข่งขันกีฬาเปตองหน่วยงานราชการและรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ประจำปี 2563 ชิงเงินรางวัลพร้อมเกียรติยศในวันที่ 5 ธันวาคม 2563 ณ สนามกีฬาเปตองมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีหรือสนามสวนนกเริ่มเวลา 10 นาฬิกาจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างสุขภาพด้วยเปตองและเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างหน่วยงานราชการและรัฐวิสาหกิจในจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียง ผู้ที่สนใจส่งเปตองเข้าร่วมแข่งขัน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 082-876-5923 โดยไม่มีการรับสมัครหน้างานดร.มนตรีธนคุณผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมร่วมกับคณะกรรมการจัดงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีได้กำหนดจัดงานประจำปีและงานกาชาดปี 2564 ระหว่างวันเสาร์ที่ 26 ธันวาคม ถึง 4 มกราคม 2564 รวม 10 วัน 10 คืน ณ บริเวณลานขวัญเมืองเพื่อเป็นการหารายได้ช่วยกิจการสาธารณกุศลและเป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอศรีเมืองใหม่จัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ 5 ธันวาคม 2563 ณ บริเวณแก่งจุการบ้านจุการหมู่ที่ 4 ตำบลคำไหล อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี นายกฤตกรถาศักดิ์นายอำเภอเขมราฐเป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการตลาดนัดประชารัฐออมสินสร้างไทย ประจำปี 2563 มุ่งเน้นการเป็นธนาคารเพื่อสังคมที่ดำเนินธุรกิจ โดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาล บริหารจัดการภารกิจด้านสังคมและนโยบายรัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ธนาคารออมสินสาขาเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี งานป้องกันควบคุมโรคร่วมกับศูนย์บริการสาธารณสุขในพื้นที่ นักศึกษาฝึกงานคณะวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาอนามัยสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และโรงเรียนสถานศึกษา ร่วมรณรงค์กำจัดยุงลายตามแผนก่อนเปิดเทอม เพื่อเตรียมรับนักเรียนนักศึกษาที่จะกลับมาเรียนเวลา 9 นาฬิกา ณ โรงเรียนสมเด็จ และโรงเรียนเทศบาล 3 สามัคคี เวลา 13:30 น.โรงเรียนประทุมวิทยากร เวลา 14:30 น.โรงเรียนเทศบาลบูรพา เวลา 16:30 น.โรงเรียนมูลนิธิวัดศรีอุบล พิธีเททองหล่อคันพระแสงศรยุทธภัณฑ์แห่งพระบารมี พระมงคลจักรวาล เทวาธิราชแห่งความเจริญรุ่งเรืองสมปรารถนา ประธานพระสงฆ์ในพิธี พระอาจารย์ภัทรพงศ์ ภัทรเมธี ประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส พลตำรวจตรีธเนศเทพสุด ผู้บังคับการกฎหมาย และคดีภาค 3 ในวันจันทร์ที่ 30 พฤศจิกายน 2563 ณ อุโบสถเก่า วัดบ้านหมากมี่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายนิมิตสิทธิไตรประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี นางรัตนากรทีคัฒนานนท์ เลขาธิการหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีร่วมเป็นเกียรติและสักขีพยาน ในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ว่าด้วยโครงการอุบลสมาร์ทบัสสู่การเป็นอุบลสมาร์ทซิตี้ จัดงานลงนามข้อตกลงความร่วมมือ โครงการอุบลสมาร์ทบัสสู่การเป็นอุบลสมาร์ทซิตี้เพื่อพัฒนาระบบรับชำระค่าโดยสารแบบไร้เงินสด เชื่อมต่อระบบออนไลน์ของผู้ใช้บริการอุบลสมาร์ทบัสโดยสามารถชำระค่าโดยสารด้วยการแตะบัตรเครดิตหรือบัตรเครดิตที่มีสัญลักษณ์ PayWave ที่เครื่องกรุงไทย EDC หรือสแกน QR Code เพื่อชำระค่าโดยสารผ่านกรุงไทย Next หรือ Mobile Banking ของทุกธนาคาร ศูนย์การศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีและทีมครูพาธรรมจากเครือข่ายกสิกรรม ดำเนินโครงการกิจกรรมที่ 1 ฝึกอบรมระยะสั้นการพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบโคกหนองนาโมเดลรุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคม 2563 โดยกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้อำนวยการกลุ่ม งานผู้รับผิดชอบงานโคกหนองนาโมเดล 7 จังหวัด และพัฒนาการอำเภอ 98 อำเภอ รวมทั้งสิ้น 105 คน ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานี